สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหากันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบสี่ คำชี้แจง สร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากข้อความที่กำหนด แล้ววิเคราะห์โจทย์ปัญหาพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีทำ ข้อความที่กำหนดให้คือ สัปดาห์แรก หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง สัปดาห์ที่สอง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสาม ฟอง สัปดาห์ที่สาม หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ด ฟอง จากแนวคำตอบนี้นะคะ นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนคุณครูนะคะ อาจมีความแตกต่างไปในลักษณะของโจทย์ แต่ขอให้ถูกต้องตามในสิ่งที่โจทย์กำหนดเท่านั้นค่ะ โจทย์ปัญหา โจ้เก็บไข่ไก่ส่งโรงงานในสัปดาห์แรก ส่งไป หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง สัปดาห์ที่สอง ส่งไป หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสาม ฟอง และสัปดาห์ที่สาม ส่งไป หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ด ฟอง ในเวลาสามสัปดาห์ โจ้เก็บไข่ไก่ส่งโรงงานกี่ฟอง การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ให้นักเรียนสร้างบาร์โมเดลแสดงจำนวนไข่ที่โจ้เก็บได้ในสัปดาห์แรกจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง บาร์โมเดลแท่งที่สอง แทนไข่ที่โจ้เก็บได้ในสัปดาห์ที่สอง จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสาม ฟอง บาร์โมเดลแท่งที่สาม แทนจำนวนไข่ที่โจ้เก็บได้ในสัปดาห์ที่สาม จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ด ฟอง หลังจากนั้นให้นักเรียนนำบาร์โมเดลทั้งสามแท่งมาวางเรียงต่อกัน ดังนั้นเราจะพบว่าบาร์โมเดลจะมีลักษณะที่ยาวขึ้นกว่าเดิมค่ะ จากการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา นักเรียนจะพบว่าบาร์โมเดลมีความยาวเพิ่มขึ้น ดังนั้น ประโยชน์สัญลักษณ์ในข้อนี้คือ วงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บวก หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสาม วงเล็บปิด บวก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ สัปดาห์แรกเก็บไข่ไก่ส่งไป หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง สัปดาห์ที่สองเก็บไข่ไก่ส่งไป หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสาม ฟอง สองสัปดาห์ส่งไข่ไก่ไปรวม สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบสอง ฟอง สัปดาห์ที่สามเก็บไข่ไก่ส่งไป หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ด ฟอง สามสัปดาห์ส่งไข่ไก่ รวม สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบเก้า ฟอง ตอบ ในเวลาสามสัปดาห์ โจ้เก็บไข่ไก่ส่งโรงงาน สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบเก้า ฟอง การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบเก้า มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า มากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสาม และมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ด ดังนั้น สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบเก้า จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหาจากจำนวนกันบ้างนะคะ จำนวนที่กำหนดให้คือ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสาม หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง จากจำนวนที่กำหนดให้ สามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้ดังนี้ ชาลิสาบริจาคเงินให้บ้านเด็กกำพร้า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท อภิชาติบริจาคเงินมากกว่าชาลิสา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสาม บาท มนตรีบริจาคเงินมากกว่าอภิชาติ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง บาท มนตรีบริจาคเงินให้บ้านเด็กกำพร้ากี่บาท การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่หนึ่ง หาจำนวนเงินที่อภิชาติบริจาค จากโจทย์ กำหนดให้ว่าชาลิสาบริจาคเงิน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท อภิชาติบริจาคเงินมากกว่าชาลิสา จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสาม บาท ขั้นที่สอง หาจำนวนเงินที่มนตรีบริจาค จากการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาในขั้นที่หนึ่ง จะทำให้เราทราบจำนวนเงินที่อภิชาติบริจาค มนตรีบริจาคเงินมากกว่าอภิชาติจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง บาท การแก้ปัญหา ประโยคสัญลักษณ์ วงเล็บเปิด สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บวก หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสาม วงเล็บปิด บวก หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ ชาลิสาบริจาคเงิน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท อภิชาติบริจาคเงินมากกว่าชาลิสา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสาม บาท อภิชาติบริจาคเงินจำนวน สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท มนตรีบริจาคเงินมากกว่าอภิชาติ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง บาท มนตรีบริจาคเงินให้บ้านเด็กกำพร้า หกหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท ดังนั้น มนตรีบริจาคเงินให้บ้านเด็กกำพร้าจำนวน หกหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท ตอบ มนตรีบริจาคเงินให้บ้านเด็กกำพร้า หกหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ หกหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบห้า มากกว่า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ หกหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบห้า มากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสาม และ หกหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบห้า มากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง ดังนั้น หกหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ประจำวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสีม่วง หน้าที่ สามสิบห้า ค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่สอง ให้นักเรียนสังเกตข้อความที่กำหนดให้ จากนั้นให้นำข้อความที่กำหนดให้ สร้างโจทย์ปัญหา วางแผนแก้โจทย์ปัญหา แก้ปัญหา และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ ข้อความที่กำหนดให้ คือ พันธุ์ปลาสวาย สองหมื่นสามร้อย ตัว พันธุ์ปลาตะเพียนมากกว่าพันธุ์ปลาสวาย สี่พันเจ็ดร้อย ตัว พันธุ์ปลานิลมากกว่าพันธุ์ปลาตะเพียน เจ็ดพันเก้าร้อย ตัว ตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหา พันธุ์ปลาสวาย สองหมื่นสามร้อย ตัว พันธุ์ปลาตะเพียนมากกว่าพันธุ์ปลาสวาย สี่พันเจ็ดร้อย ตัว พันธุ์ปลานิลมากกว่าพันธุ์ปลาตะเพียน เจ็ดพันเก้าร้อย ตัว จากข้อความสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้ดังนี้ กรมประมงนำพันธุ์ปลาไปปล่อยลงสู่แหล่งน้ำจืด โดยปล่อยพันธุ์ปลาสวายจำนวน สองหมื่นสามร้อย ตัว พันธุ์ปลาตะเพียนมากกว่าพันธุ์ปลาสวาย สี่พันเจ็ดร้อย ตัว และพันธุ์ปลานิลมากกว่าพันธุ์ปลาตะเพียน เจ็ดพันเก้าร้อย ตัว กรมประมงปล่อยพันธุ์ปลานิลกี่ตัว จากโจทย์ปัญหานี้ นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาให้มีความแตกต่างจากตัวอย่างที่คุณครูกำหนดให้ได้นะคะ แต่จะต้องอยู่ในบริบทในข้อความที่โจทย์กำหนดให้มาค่ะ แนวคิดในการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา จากโจทย์ที่กำหนดให้ กรมประมงปล่อยพันธุ์ปลาสวายจำนวน สองหมื่นสามร้อย ตัว ปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนมากกว่าปลาสวายอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย ตัว ดังนั้นแท่งบาร์โมเดลของปลาตะเพียนจึงต้องมีความยาวมากกว่าปลาสวายค่ะ ปล่อยพันธุ์ปลานิลมากกว่าพันธุ์ปลาตะเพียนอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย ตัว ดังนั้นแท่งบาร์โมเดลของพันธุ์ปลานิลจะต้องมีความยาวมากกว่าพันธุ์ปลาตะเพียนค่ะ